สวัสดีครับอยู่กับช่องฟิล์มนราธิปลำเพลิน OFFICIAL นะครับผมตอนนี้นะครับผม อยู่หลังเวทีเรียบร้อย นะครับ
นี่มองหน้า
สุธิวัฒน์ศิวดล
หัวปุ๊บข้อดังตักคุณ
ไม่ต้องไปไกลหรอกเนี่ยเต็นท์เธออยู่ใกล้ฉันค่ะเธอไม่ต้องไปไกลค่ะ
อาบยวน
นี่เต็นท์เปรียวค่ะ
พี่อาไป ปั๊มแดง
อิดสูตรเนี่ย โบบ้านอาบน้ำมันไหลจิ๋วพุ่นแล้วไม่อยากยาง
อาบค่ะจะไปอาบยุบอสสิบมืออื่น
บ่อาบอาบ
ปกติไม่มีบาปจักเกีย
เต้นผมอยู่ใช่ปะ
ปู
คือปุ่นเกลี้ยงมาไก่แท้
แล้วมาราธอน
ไปชิบะเรียนอีกตีมือนี่ เออคืออยู่เด้ คืออยู่เด้ ไปที่ล่ะ ซื้อแนวกิน
ไม่ยังมาฝากเลยน้องฟิล์ม
ใจกินบ่กินน้ำกันบ่
ไกลอีกแล้ว
ไกลอีกแล้ว
มียังอีกมียังน้อพี่ ยินอะไรอีก
ไม่ได้มีอะไรค่ะอ้วนนี่เราแค่พูดเสียงดังของเพื่อนเฉยๆนี่ไม่ได้วีนใครเลย
อ๋อ ยังวะนี่
ไปไหนกัน
ไปถามข่าวหมูกัน อยู่กันคุณเด้เป็น อยู่ทีมไร ตากล้อง ของมาใหม่ มันจะมีแนวกินไหมล่ะ
เขาวัดมือนี้เขาได้กินอย่างเล่นนี่
เนี่ย
แม่งรถก้มบวชว่าแบบพุงออกแบบ เอาพี่เปาไปไหนวะ
พี่เปาอยู่นู่นไปร้านไอ้นั่นน่ะ
ย่างไปจี
คาเฟ่อีหยังนั่น
เดินไปหรอ
ใช่ย่างไปกับพี่จังกันดิ เจ้าเป็นเกย์ตียายเจ้าขาวเถอะวะ เจ้านั่นล่ะ คอยละดำไปเลย แต่คอยยื่น ยื่น ในขี้ดินนี่คือ แบบ กลมกลืนแห้ง
มัน มีดำลงพอมันถึงไฟอ่ะ
ดำลงอ่ะนี่
ดำลง ไม่ขาวคน
ไม่ข่อยกับเขากัน
เอาไปร้านน้ำกินไม่บน
มันไม่มีนะ ผมมานี่เลี้ยวข่อยวะ
เดี๋ยวไปก่อน
<laughs> เขาว่ามื้อนี้ก็สิเป็นคล้ายๆมื้อวาน
ทุกวันเราเจอฝนทุกวันเลยนะ เป็นน้ำแล้วลำแหลกแล้วน้ำ
วันนี้ไม่มีฝนหรอก ไม่มี
อุ้ยนี่ไงอันนี้ก็น่าจะเปิดแล้วล่ะ
สาวน้อยปลอดฝนอยู่แล้ว คุ้นๆนี่คือจังไอ้ฮอดดี้นี่แหละ ไอ้ฮอดดี้แล้วบ่ โอ้พระเอกฮอดดี้ตัวนี้สวัสดีครับผมบ่เคยพ้อนี่ FC ครับ FC ครับ
พ่อกันซะเป็นหยังล่ะ
เอาติ
สั่งมาไปสั่งมาไปบ่ได้ง่ายที่บ่สั่ง
บ่รู้ว่าสิกินหยังอยู่เนี่ย
ไม่รู้ว่าจะกินอะไร
หม่องตุ้มโฮมบ่นี่ พี่ปันปาน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อย่าบอกนะหัวตะลงรถมาหาแล้วกิน
แม่น
คือกันสุด
ตื่นมากับ
เอามาแล้วผล
อาบน้ำ
กล่องแม่
เอ้ามันแย่งใส่กันอยู่
แยกใส่กัน
อาวุธเนาะอาวุธพิเศษ
อาวุธพิเศษ มัน หิมะตกเด้
อ๋อที่มาได้ละ
เอา เพิ่นบ่ให้ว่าฝนตกเนาะให้หิมะตกเด้
มาโปรยปลาย
หิมะโปรยปลาย ไก่สดเตี่ย เอ้า ก่อนแล้วเนี่ยหาเจ้า กินอยู่ ยังเจ้าเอามาจ่ายไปนี่
คือแบบ ได้แล้ว
จ่ายเร็วเถอะ เสียบวะ ขอบคุณยายเปียว
อุ้ยน้ำลำไย
วีโรติโลมแม่สงสารพ่อค้าแม่ เฮามาเล่นล่าสุดว่าหันเฮาหันเวทีไปทางพุ่นเด้ เฮาตั้งเวทีอยู่หั่น นะ
มันมีแต่น้ำ
<laughs> นั่นบ่ครับ ฟ้าแจ้งครับมื้อนี้ครับบ่ตกฝน
แจ้งครับแจ้งไปทางคุณ
ฟ้าแจ้ง
ลิ้นมาแล้ว
เอ้ยบ่มี
ยังไม่โกหก
มันไงมันไง โอ้ย อ๋อเจ้าหนึ่ง
อร่อย
เป็นไงยาย จกเงินก่อน
อักแหลกอะ ทำลำไยครับมันเนี่ย ลำไยกับแซ่บแซ่บ เดี๋ยวผมร้านยัง30 บาท
งานสูบหันแล้วไม่ขาวเลยเดี๋ยวมาถ่าย
คุณกุ้นบ่
บ่พอเรา <laughs> จะได้สาว
ฝนตกด้วยเหรอ
หมุนกระเป๋าก็ไปได้ เอาแบบ
กินยังไง กินบอก แต่กินตำหูไม่ต้องของน้ำอยู่ไกลฝนให้จะพอ
อยากกินก๋วยเตี๋ยวผมแล้วสักคิดด้วยนะ เป็นคนท้องบ่ดี ท้องเสีย
ทำเท่าไหร่ผู้ใดมันก็ดี
ท้องมันก็บ่อยู่กับตัวดิ เพราะท้องเสียหั้นนะ
บางทอด ไปทอดดีกว่า มันน่าจะ แล้วที่ไก่ทอด
ข้อยก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
เกี๊ยวไข่นกเลยจ้า ไม้ละ10 บาทเด้อ อันไหนดี อันนั้นจิ้มได้นะ น้ำจิ้มอยู่นี่
ข้อยเห็นอันนี้แล้วคือข้อยคิดพ้ออันนั้นแหม
กันไก่ข้าวเสีย
ขนมมันนั่นแหม
เต้าหู้ทอดบ่
เต้าหู้อันใส่นมแหม
เอาสี่ชิ้นครับ
อาจจะใส่กัน
สี่
สี่ถ้าเอาใส่ถ้วยหรือใส่
คือแห้ง
อันนี้ซิมบัต
แม่นน่ะก็ซิมได้นะเอาตักไป
อุ้ย อยากซิมอยู่เด้บ่เคยกิน
ร้อนๆเลย
โอ้ย ลองซิมแบบคือไปเรากินเลยเอาซิมเองมาแต่ว่า
ครับผมคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับผมพ้อกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ